ปฏิจจสมุปบาท ในฐานะเป็นกฎสูงสุดของธรรมชาติ ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงซึ่งปฏิจจสมุปบาท คือธรรมอันเป็นธรรมชาติ อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น แก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย จงฟังซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้น จงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ เราจะกล่าวบัดนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไรเล่า 1. ภิกษุทั้งหลาย เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะย่อมมี ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตาม จะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียว คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา ธรรมัตถิตา คือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้ สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิทัปปัจจยตา ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะ ซึ่งธรรมธาตุนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอก ย่อมแสดง ย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผย ย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะย่อมมี ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุดังนี้แล ธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตถตา คือความเป็นอย่างนั้น เป็นอวิตถตา คือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญถตา คือความไม่เป็นไปโดยประการอื่น เป็นอิทัปปัจจยตา คือความที่เมื่อมีสิ่งนี้ สิ่งนี้เป็นปัจจัย สิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้เราเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท คือธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้น ในส่วนถัดมาพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสในสำนวนเดียวกัน นับแต่ข้อ2 ภิกษุทั้งหลาย เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติย่อมมี 3. ภิกษุทั้งหลาย เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ภพย่อมมี 4. ภิกษุทั้งหลาย เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปาทานย่อมมี 5. ภิกษุทั้งหลายเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาย่อมมี 6. ภิกษุทั้งหลายเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาย่อมมี 7. ภิกษุทั้งหลายเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะย่อมมี 8. ภิกษุทั้งหลายเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะย่อมมี 9. ภิกษุทั้งหลายเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปย่อมมี 10. ภิกษุทั้งหลายเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณย่อมมี 11. ภิกษุทั้งหลายเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมมี ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำและได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงดูเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมมีดังนี้ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุดังนี้แลธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตถตาคือความเป็นอย่างนั้นเป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นเป็นอนัญญถตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นภิกษุทั้งหลายธรรมนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท